พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจอกันในเรื่องของ การวัดตำแหน่งที่ของข้อมูลนะคะ ในเรื่องของเปอร์เซ็นไทล์เป็นตัวอย่างแบบไม่แจกแจงความถี่ ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนคะ อันดับแรกเนี่ย นักเรียนจำได้แล้วว่าคืออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ คือการเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากขั้นที่ 1 นะ ขั้น 1 นะ Krukae เขียนว่า เรียงข้อมูลนะคะ จากน้อยไปมาก จากน้อยไปมากค่ะ นักเรียนมาดูซิมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 n เท่ากับ 10 ค่ะ n เท่ากับ 10 ค่ะ เรามาดูตัวแรกกัน 158 158 มอง 159 โอเคค่ะ ค่อยๆเขียนนะ 158 159 ต่อมาค่ะมีอีกไหม ร้อยอะไร 160 160 160 160 ต่อไปค่ะ 164 168 164 168 70 75 ค่ะ 170 175 78 79 โอเคค่ะ 178 179 นับใหม่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค พร้อม ขั้นแรกใช่ไหมคะ พอมาขั้นที่ 2 ค่ะ หาตำแหน่ง หาตำแหน่งและค่าค่ะ หาตำแหน่ง และค่า โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะ Krukae จะเริ่มแล้วนะ อันดับแรก เปอร์เซ็นไทล์ที่เท่าไหร่คะ 58 เปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 ค่ะ นักเรียนคะยังจำสูตรได้อยู่ไหมเอ่ย ถ้าจำไม่ได้ เรามีมาให้ช่วยเหมือนเดิม ปึ๊บ นี่ยกมา จริงๆมันเหมือนเดิม มันเหมือนเดิมยังไงเอ่ย ก็ ควอไทล์ส่วน 4 เดไซล์ส่วน 4 เปอร์เซ็นไทล์ส่วน 100 แล้วก็ r ในวงเล็บ n บวก 1 เหมือนกันหมดเลย อ่ะ เรามาหาตำแหน่งค่ะ เขียนยังไงดี จะได้ Krukae เขียนนะคะ จะได้เปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 เนี่ยนะ อยู่ในตำแหน่งที่ อยู่ในตำแหน่งที่ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 เท่ากับ R คือ 58 N ก็คือ 10 10 บวก 1 เปอร์เซ็นไทล์คือส่วน 100 ถูกปะคะ 58 คูณ 11 ส่วน 10 ได้เท่ากับ รวดเร็วไหม ได้เท่ากับ 6 ค่ะ 6.38 ต่อมานะคะ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 เนี่ย เปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 นะคะ อยู่ระหว่างตำแหน่งที่อะไร 6 กับ 7 1 2 3 4 5 6 6 7 นี่ 2 ตัวนี้ 168 กับ 770 โอเค KruKae เขียน อยู่ระหว่าง ตำแหน่งที่ 6 กับ 7 ตำแหน่งที่ 6 กับ 7 คือข้อมูลอะไรคะ และ มีค่าอยู่ระหว่าง 100 อะไรคะ 168 กับ 170 ขยับนิดนึง 170 โอเคค่ะ ตำแหน่งต่างกัน โอเค เราก็เริ่มหาเลยเพราะ มันไม่ตรงอะเนาะ ตำแหน่งที่ต่างกันค่ะ 7 ลบ 6 เท่ากับ 1 โอเคค่ะ ข้อมูลต่างกัน 170 ลบ 168 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 2 โอเค ต่อมาขอละได้ไหมอ่ะ ขอละเนาะ ตำแหน่งที่ต่างกัน ปึ๊บ นี่ 6.38 กับ 6 ใช่ไหมคะ 6.38 ลบ 6 ก็เท่ากับ 0.38 ข้อมูลต่างกัน ข้อมูลต่างกันเท่าไหร่คะ จริงๆมันก็คืออะไรนะลูก 0.38 คูณกับ 2 หารด้วยเท่านี้ แต่ว่ามัน 1 เนาะ KruKae ก็เลยเป็น 0.38 คูณ 2 เลยค่ะ ได้เท่ากับ 8 2 16 0.76 โอเคค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยยัง โอเค ดังนั้นเราเนี่ยนะ จะได้ว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่ 58 คือใคร นี่ 168 บวกกับตัวนี้ ก็คือ 168 บวกกับ 0.76 ค่ะ เท่ากับ 168.76 เซนติเมตร เพราะหน่วยคือความสูงมาแต่แรกนี่เนาะ ก็เป็นเซนติเมตรค่ะ เปอร์เซ็นไทล์แรกผ่านไป ต่อมา เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 ค่ะ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 ใช่ไหมคะ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 จะได้ครูเก๋เริ่มหาตำแหน่งนะ จะได้เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 เนี่ย อยู่ในตำแหน่งที่ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 ก็คือ RR คือ 70 n บวก 1 n มีกี่ตัวนะ 10 บวก 1 ส่วนด้วยเปอร์เซ็นไทล์ก็คือเท่าไหร่นะคะ 100 100 0 กับ 0 ตัดกัน 11 7 77 เราได้เป็น 7.7 ค่ะ แล้วยังไงต่อ เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 อยู่ระหว่างที่ 7.7 ใช่ปะ ก็ต้องอยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 7 กับ 8 ค่ะ 7 กับ 8 และมีค่าอยู่ระหว่าง 7 กับ 8 ใช่ปะ และมีค่าอยู่ระหว่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 170 กับ 175 170 กับ 175 ค่ะ 170 กับ 175 ตำแหน่งที่ต่างกัน เริ่มหาแล้วค่ะ ตำแหน่งที่ต่างกัน 8 ลบ 7 เท่ากับ 1 ข้อมูลต่างกัน 175 ใช่ไหมคะ ลบ 170 เท่ากับ 5 ตำแหน่งที่ต่างกัน นี่ 7.7 ค่ะ อยู่นี่ 7.7 ลบ 7 เท่ากับ 0.7 โอ้เขียนแทบไม่ต่างกันเลยเนาะ ปึ๊บ ข้อมูลต่างกันขออนุญาต 0.7 คูณ 5 หาร 1 7 5 35 ค่ะ เป็น 3.5 โอเคค่ะ เราได้แล้ว ดังนั้น เปอร์เซ็นไทล์ที่ 70 ก็จะมีค่าเท่ากับ 170 บวกกับ 3.5 ค่ะ ก็เลยมีค่าเท่ากับ 173.5 เซนติเมตรค่ะ เรียบร้อยจบแล้วค่ะ เปอร์เซ็นไทล์ส่วนเป็น 100 นะ นอกนั้นสูตรก็เหมือนกันทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆ